สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายมาร้านอาหารเนาะค่ะ มาเจอนกที่เพิ่นเลี้ยงไว้ หลายกรงเนาะค่ะเนาะ มีแต่ตัวงามๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ อ้วนอ้วน <laughs> เสียงขันเพิ่น ม่วนค่ะ เสียงร้องเพิ่นม่วนม่วน แต่ว่ามีเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายก็เลยต้องมาใส่ เสียงบันทึกเอาเนาะค่ะ พามาชมนก หลายหลายสีเนาะค่ะโน้นค่ะ อีกกรงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สีสวยมากเลยค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้เขียนชื่อไว้เนาะว่านกอีหยัง นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ เพิ่นอยู่เป็นคู่ๆเนาะค่ะเนาะ ยายชอบสีเพิ่นสดสด คล้ายๆนกแก้วเนาะค่ะ แต่อาจจะเป็น ของต่างประเทศเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สีเพิ่น สวย นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นตระกูล นกหงส์หยกเนาะค่ะเนาะ สีเขียวนี่เด่นมากเลยค่ะ มีสีฟ้าเนาะค่ะเนาะ ยายก็ ถ่ายเข้าไปในกรงเพิ่นนี่แหละค่ะ ค่ะ สีฟ้า สีเขียว สวยงามมากค่ะ ค่ะ ฟ้าแซมเหลืองก็มีเนาะค่ะเนาะ สวยค่ะ ยายเห็นแล้วก็เลย เก็บคลิปมาฝากพี่ๆเด้อค่ะเด้อ ความสวยงามของนกแต่ละกรงอะค่ะ <laughs> เพิ่นก็กำลังหยอกล้อกันเนาะค่ะ พามาชมกรงนี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิมามีไม้ให้เพิ่นบินไปบินมา กรงใหญ่ค่ะบ่แม่นกรงน้อยๆดอกค่ะ เพิ่นก็สามารถบินไปบินมาได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะกรงนี้เพิ่นอยู่กัน สามตัวเนาะค่ะ เอ้มีชิงช้าให้เล่นด้วย <laughs> สวยงามค่ะยายก็เลยเก็บคลิป มาฝากพี่ๆเด้อค่ะ ค่ะ ตามประสาของเพิ่นเนาะปีนขึ้นปีนลงเนาะค่ะ อ๋อนี่เพิ่นอยู่ โอ้สองตัวอยู่เป็นคู่เนาะค่ะเนาะ ยายตาลาย ค่ะ ค่ะนี่อีกนกขุนทองเนาะค่ะเนาะ เสียงฮ้องเพิ่นม่วนม่วนค่ะ แต่บ่สามารถสิเปิดเสียงได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลายๆคนก็เรียกเพิ่นว่าก็แต่แข้งหูฟัง <laughs> นกขุนทองเพิ่นว่าฟังภาษาคนออกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฝากชมคลิปให้ยายหน่อยเด้อค่ะ นี่ค่ะ มีหลายๆชนิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เขียนป้ายบอกคือว่าล่ะ ยายก็บ่สามารถจำได้เนาะค่ะ มันก็เสียงฮ้องเพิ่นม่วนม่วนเด้ค่ะ แต่พอดีเพิ่นมีเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะ ยายก็เลยต้องเอามาใส่เสียงเอาค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ยายบ่แน่ใจว่ายาย ซ้ำบ่เนาะคลิป ค่ะขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปให้ยายเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ พามาชมนกสวยงามเพลินเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อยู่ร้านอาหารริมน้ำเนาะค่ะเนาะยายก็ได้ มาเก็บคลิปไว้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ